โอเคครับผมก็ต้องอาทิตย์หน้าเนาะตอนจบเขาไปฉายกันในโรงภาพยนตร์ด้วยเนาะแต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับผมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมกับทุกคนเนาะแต่ก็เป็นตอนจบที่ happy แน่นอนริมทะเลนะบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ยน่าจะ happy ทุกคู่แหละ อ่ะมาถึง EP นี้ก่อนแต่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนจะไป recap กันนะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับผมกับการ เป็นสมาชิกช่องนะครับผมตอนนี้ช่องเปิดระบบสมาชิกขึ้นมาแล้วนะครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะครับผมมีช่องทางใหม่ๆขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเป็นสมาชิกช่องนะครับผมโดยการกดจอยข้างล่างนี้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะกดจอยตามลิงก์ข้างล่างได้นะครับผมหรือจอยใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือจะจอยที่หน้าช่อง ATH Channel ก็ได้นะครับผมก็สามารถเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเป็นการสนับสนุนช่องทางหนึ่งกับอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะ donate ได้นะครับผมทิ้งเลขบัญชีไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับผมเนี่ยทางไลน์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมเป็นไลน์น่ารักน่ารักมากๆเลยซึ่งตัวเป็นสติ๊กเกอร์ที่เหมือนทำเป็นรูปของเรานะครับสำหรับพวกคนที่เป็น shipper ด้วยกันนะครับผมก็น่ารักจริงๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าทุกคนนะครับอยากจะเป็น community เดียวกันนะครับอยากเป็นครอบครัวเดียวกันสามารถที่จะสแกนนะครับผม LINE Open Chat นะครับผมเข้าไปอยู่ในบ้าน ATH Channel Family ได้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาอยู่ใน LINE Family เดียวกันนะครับโอเคครับอ่ะ ไปพูดเรื่องการ recap ของวันนี้กันนะครับวันนี้ recap นะครับผม4คู่เป็นไปเลยนะครับ4คู่หรือเปล่า1 2 1 2 3 4อ่ะ4คู่ถูกต้องแล้วนะครับผม โอเคมาคู่แรกก่อนละกันนะฮะดีนพามนี่เขาก็โอเคแล้วแหละหวานแหววสมเขาสองคนแล้วนะครับผมแบบไม่สนใจใครและไม่เกรงใจใครดุดันกลับบ้านคนเดียวไม่รู้ไม่สนใจใครทั้งสิ้นนะครับสองคนนี้เขารักกันแบบไม่สนใจใครเลยนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นความรักจากชาติปางก่อนนะครับผมแล้วก็รักกันแบบผูกแน่นหนึบนะครับหนีไปไหนไม่ได้นะฮะแน่นอนสองคนนี้โอเคอ่ะอีกคนนึง เอาว่านก่อนแล้วกันนะครับผมว่านกับตัวของตุลว่านกับตุลเนี่ยจริงๆแล้วความรักของเขามันไม่ได้เกิดขึ้นหรอกมันความรู้สึกดีๆที่มีให้ต่อกันนะฮะยังไม่เรียกว่าความรักแต่ความรู้สึกดีๆตรงนี้มันเหมือนจะสานต่อไม่ได้เนื่องจากความที่เหมือนกับว่าพี่ว่านเขาก็สุขเขาไม่โอเคกับคนที่มาโกหกเขาแต่ตุลเนี่ยเขาโกหกก็จริงแต่เขาโกหกเพื่อเหตุผลบางอย่างนะสำหรับเราเรียกสิ่งนี้ว่า white lie แล้วกันนะฮะผมเขาไม่อยากจะโกหกหรอกจริงๆแล้วอะแต่เขาก็กลัวว่าถ้าเขาบอกความจริงไปแล้วอะเขาจะถูกลดสถานะเขาคิดคนนี้มากกว่าความเป็นแค่พี่คนหนึ่งเขาคิดคนนี้มากอยากจะเป็นแฟนกับคนนี้เขามีความหวังว่าจะได้คบกันมีความหวังว่าจะได้คบกับคนคนนี้อะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวังให้พี่ว่านต้องเปลี่ยนไปอะไรนะแต่แค่มีความหวังเฉยๆว่าเขาจะได้คบคนนี้เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้เขาได้คบคนคนนี้นะฮะงั้นการที่เขาบอกความจริงไปมันก็ไม่โอเคเนาะในความคิดเขาอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็เลยกลายมาพอรู้ความจริงขึ้นมาเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าสถานะของพี่ว่านเองก็ไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันเขาก็ต้องหนีไปพักใจ นะครับผมกับที่ทะเลนะฮะให้ทะเลเขาบำบัดตัวจิตใจเขาเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเขาคงจะเขียนให้เขากลับมาเจอกันแหละเดี๋ยวคงอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะให้กลับมาเจอกันในรูปแบบไหนแต่คงเป็นการกลับมาเจอกันแบบได้คุยกันนะฮะไม่ได้มารักกัน อย่างน้อยได้เริ่มความสัมพันธ์กันแบบเจอหน้า มากกว่าการที่แค่เล่นเกมแล้วรู้จักกันนะครับผมก็ต้องรอดูต่อไปใน EP หน้าแล้วก็ EP นี้เนี่ยว่านเองก็ได้ คืนดีกับครอบครัวนะฮะจริงๆเหมือนกับที่เขาบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยครอบครัวมันไม่ได้มีอะไรหรอกครับมันอยู่ที่ว่าทิฏฐิหรืออีโก้ของแต่ละคนมันมีมากน้อยแค่ไหนกันเท่านั้นเองบางครั้งเนี่ยพ่อไม่ยอมขอโทษเราหรือพ่อไม่เคยจะพูดขอโทษก่อนบางครั้งลูกไม่กล้าที่จะขอโทษก่อนหรือให้อภัยคุณพ่อก่อนมันก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละบางครั้งนะบางทีนะ ปัญหามันมีทางออกแค่เรื่องง่ายๆนะฮะแต่มันติดอยู่ที่อีโก้กับทิฏฐิของตัวของแต่ละคนนะฮะมันทำให้เราไม่สามารถที่จะลดทิฏฐิของเราเพื่อจะพูดคำขอโทษหรือการให้อภัยใครสักคนหนึ่งออกมาได้นะฮะซึ่งมันก็ติดอยู่ตรงนี้จนพอถึง EP เนี่ยพอลูกเราเจ็บตัวเนาะเราก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องบอกขอโทษลูกหรือเราถึงเวลาแล้วที่รู้สึกว่าเอ้ยลูกเราพยายามมากจนเกินไปแต่เป็นเราหรือเปล่าที่คาดหวังในตัวลูกมากเกินไปจนทำให้ลูกเป็นแบบนี้เป็นป่วยแบบนี้จนถึงขั้นแบบว่าหัวโขกไปอันตรายนะครับเผื่อจะเสียชีวิตได้ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ดีต่อตัวลูกก็เลยเข้าใจแล้วก็ยอมที่จะลดทิฐิของตัวเองแล้วเอามาขอโทษลูกนะฮะเช่นกันลูกเนี่ยก็คือเหมือนกับรอคอยวันนี้อยู่แล้วว่ารอคอยวันที่พ่อเข้าใจเขาสักทีรอคอยวันที่พ่อ ให้อภัยเขาหรือขอโทษเขาสักทีอย่างเงี้ยพอได้พูดออกมาปุ๊บแล้วลูกก็เหมือนจะพรั่งพรูเนาะก็ออกมาขอโทษคุณพ่อเหมือนกันที่ทำทุกอย่างไปเนี่ยจริงๆเนี่ยเพื่อประชดประชันนะเพื่อให้พ่อรู้นะว่าเรารักพ่อนะแต่พ่อไม่เคยเห็นเลยแต่วันเนี้ยพ่อเห็นแล้วพ่อเข้าใจแล้วส่วนการที่จะขออยู่ต่างจังหวัดนี้ก็เพื่อแค่หนีใครบางคนเท่านั้นเองจริงๆไม่ทำเพื่อครอบครัวหรือทำเพื่อตระกูลหรือทำเพื่อธุรกิจอะไรมากมายหรอกครับจริงๆต้องการจะไปพักใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ โอเคก็เป็นฉากที่น่ารักมากกอดกันกลมทั้งครอบครัวนะฮะ <coughs> เราจะเห็นว่า ตัวของวินเนี่ยจะไม่กล้าเข้าไปกอดซึ่งมันก็เป็นนิสัยของวินเลยนะครับเพราะว่า อะไรที่มันไม่เคยทำเราจะไม่กล้าทำหรอกครับมันเหมือนคนทุกๆคนนะฮะเวลาเราไม่เคยทำสิ่งใดมาก่อนเช่นเราไม่เคยกอดพ่อแม่บ่อยๆเราไม่เคยบอกรักพ่อแม่เลยเราก็จะไม่เคยทำมันเลยนะครับผมเราก็จะติดไปจนไม่เคยทำมันอีกเลยนะฮะจนบางครั้งเราจะไปบอกรักพ่อแม่หรือกอดพ่อแม่อีกครั้งคือตอนที่แบบท่านแก่แล้วท่านอายุเยอะแล้วหรือว่าโอกาสพิเศษเท่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งการทำบ่อยมันอาจจะรู้สึกขัดใจกับตัวเราเพราะว่าเราไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนแล้วว่าทุกๆคนเป็นเหมือนกันหมดนะฮะไม่ว่าไอ้สิ่งที่เราไม่เคยทำหรือเราไม่เคยทำมาก่อนเรารู้สึกว่าเราจะฝืนหรือจะไม่กล้าทำมันดูเหมือนกับประดักประเดิดมันดูเหมือนกับว่าเอ้ยเขินจังเลยที่ต้องทำแบบนี้นะฮะเราว่ารู้สึกมันเป็นความรู้สึกเดียวกับความรักนะของวินอะเวลาวินเขามีความรักอะ การจะบอกรักมันก็ยากเหลือเกินนะครับผมการที่จะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งมันก็ยากเหลือเกินการจะแสดงความรักออกไปมันก็ยากเหลือเกินเพราะมันไม่เคยทำมาก่อนมันไม่เคยแสดงอะไรแบบนี้ออกมาก่อนด้วยความที่ตัวเขาก็เป็นคนที่เก็บตัวเป็นตัวเขาก็เป็นคนที่อยู่กับตัวเองมาตลอดนะฮะตัวเขาก็ไม่เคยเชื่อในเรื่องความรักมาตลอดจนเห็นเพื่อนเขามีความรักที่ดีเขาก็อยากจะลองมีบ้างนะครับผมพอวันหนึ่งที่ต้องแสดงความรักออกมามันเลยแสดงออกไม่เป็นมันเลยเป็นปัญหาของเขาสองคนใน EP นี้เหมือนกันระหว่างตัววินกับตัวทีมนะฮะแต่สุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีเนาะเหมือนที่เราบอกไงทั้งหมดทั้งมวลนะให้ดราม่าขนาดไหนให้ร้องไห้ขนาดไหนให้เสียใจขนาดไหนนะทั้งหมดทั้งมวลเห็นไหมมันเคลียร์คลายง่ายเลยกับแค่วินนะบอกว่ารักทีมนะฮะทุกอย่างจบเลยง่ายเลยเพราะว่า ทีมรอคำนั้นอยู่เพราะทีมต้องเข้าใจตัวทีมด้วยว่าตัวละครอย่างทีมเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกต่ำต้อยกว่าพี่วินทุกด้านอยู่แล้วอะทุกวันนี้เขาเหมือนกับเขาถูกพี่วิน take care เขาจนเยอะมากๆมันเหมือนคนที่ได้รับมาจนรู้สึกฉันไม่มีโอกาสได้ให้เขาคืนเลยได้รับมาเยอะจนเกินไปอีกอย่างหนึ่งคือมันเขาเรียกว่าสมดุลของความรักอะครับเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเหมือนไม่สมดุลเนาะมันเหมือนมีคนหนึ่งอะทุ่มเทให้อีกคนหนึ่งมากจนอีกคนหนึ่งสับสนว่าตกลงเนี่ยสิ่งที่พี่วินทำตอนนี้มันเป็นการทุ่มเทให้ตัวเขาอะมันเป็นความพิเศษหรือทำให้ทุกคนเหมือนกันมันมีคนประเภทนี้เหมือนกันนะฮะเอายกตัวอย่างอย่างพี่ก็ได้คือพี่จะ treat คนแบบด้วยความที่ใจดีมากแค่ทุกๆคนเหมือนกันหมดเลยจนบางครั้งอะคนรักก็อาจจะงงว่าเอ๊ะนี่เธอทำดีกับทุกคนเหมือนกันหมดหรือเปล่าและฉันน่ะคือ special อะไรและอย่างฉันนี่เรียกว่าคนรักหรือเรียกว่าเพื่อนธรรมดาเพราะว่าเธอก็ treat ฉันเหมือน treat เพื่อนงั้นบางครั้งเราเลยต้องมีอะไรที่มันพิเศษมากกว่าคนทั่วไปสำหรับคนที่เป็นคนรักหรือคนที่เราเป็นคนในครอบครัวของเราหรือคนที่อยู่ในวงกลมชั้นในของเราวงกลมชั้นในของเรามีใครบ้างมีตัวเรานะฮะมีครอบครัวเรามีเพื่อนที่เราสนิทมากๆแล้วก็มีคนรักคนรักอาจจะพิเศษหน่อยอาจจะเทียบเท่ากับครอบครัวหรือพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้แต่ความรู้สึกคือมันต้องพิเศษกว่าคนวงกลมชั้นนอก เพราะฉะนั้นทุกๆอันที่เรา มันถึงเขาเรียกว่าระดับความสัมพันธ์นะครับเพราะงั้นเราต้องทำอะไรที่มันพิเศษมากกว่าซึ่งสำหรับวินเนี่ยเขาทำพิเศษอยู่แล้วนะครับผมเขาพิเศษเต็มที่อยู่แล้วแต่แค่ทีมมันไม่เข้าใจหรือทีมไม่รู้เฉยๆว่าสิ่งที่มันทำอยู่อ่ะมันเป็นการกระทำที่เกิดจากความรักของวินที่มีต่อทีมแต่มันก็ติดอยู่ที่ตรงนั้นแหละค่ะคือเขาไม่รู้เนาะแล้วเขาก็ไม่สามารถจะไปมโนเองได้ว่าสิ่งที่วินทำอยู่เรียกว่าความรักสิ่งนี้ที่วินทำอยู่คือของพิเศษที่มีให้กับเขาเขารอให้คำตอบจากวินว่า วินรักทีมนะวินทำทุกอย่างนี้เพราะรักนะไม่ใช่ไปนั่งร้องเพลงเนาะแล้วบอกว่าเธอไม่เข้าใจหรอกสิ่งที่ทำทุกอย่างคืออะไรความหมายทุกอย่างมันคืออะไรแล้วยังไปถามกลับอีกว่าถ้าพี่บอกไปแล้วคำตอบจะเป็นอะไรคือมันคือแบบ เธอเวลานี้แล้วอ่ะมันควรต้องบอกแล้วอ่ะว่ารักความรู้สึกของเราคืออะไรไม่ใช่ไปถามเขากลับเพราะถามเขากลับอ่ะมันกลับไปยิ่งตอกย้ำความไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเอ๊ะและตกลงทุกวันนี้เราเป็นอะไรกันนะและตกลงทุกวันนี้เป็นอะไรเธอรอคำตอบฉันคืออะไรถ้าฉันตอบว่าฉันไม่เข้าใจฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอทำคืออะไรเธอจะบอกรักฉันไหมอ่ะบางทีมันก็งงนะว่าจะตอบว่าอะไรเหมือนทีมมันเลยงงอ่ะทีมมันเลยต้องร้องเพลงกลับว่าโอเคไม่รู้คืออะไรฉันร้องเพลงกลับรายการว่าทั้งหมดที่ฉันทำอ่ะคือฉันรักพี่นะความรู้สึกที่ฉันมีอยู่มันคือความรักที่มีต่อพี่นะฉันไม่อยากจะเสียพี่ไปและฉันคิดถึงวันที่ฉันต้องไม่มีพี่แล้วอ่ะฉันรู้สึกเสียใจมากๆฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยและฉันจะไม่ยอมให้เกิดวันนั้นขึ้นอีกต่อไปฉันถ้าพี่ไม่ยอมบอกรักฉันขอยอมบอกรักพี่ก่อนละกันถ้าฉันจะแป๊กก็ให้มันแป๊กที่ฉันละกันดีกว่าถ้ามันไม่ดีกว่าไม่บอกรักออกไปอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วฉันต้องแป๊กเองแล้วพี่ทิ้งฉันไปเองแล้วฉันขาดพี่ไป กลายเป็นวินต้องรอให้ทีมบอกก่อนอ่ะสุดท้ายทีมก็สารภาพก่อนจนวิน get ว่าอ๋อโอเค <coughs> คำตอบที่ฉันรอคือถ้าฉันบอกไปแล้วว่าน้องก็รักฉันเหมือนกันฉันถึงยอมบอกรักออกไปอ่ะ โห คือบางทีก็นะถ้าคิดกลับกันนะถ้าทีมไม่ยอมพูดออกไปนะฮะและทีมรอให้วินบอกอ่ะไม่รู้ความรักครั้งนี้จะไปต่อยังไงนะฮะก็สะดุดไปเรื่อยๆอ่ะก็คือเดินต่อไปแบบ status ไม่มีอ่ะแบบเงี้ยไปอีกนานเลยแหละ แต่ดีว่าแบบอย่างน้อยๆทีมก็เหมือนกับทีมก็ทนไม่ไหวแล้วอ่ะคือฉันรู้สึกว่าฉันถ้ารอต่อไปฉันก็จะขาดใจเหมือนกันฉันรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำสิ่งที่ฉันได้รับมามันไม่พอดีเลยมันเยอะจนเป็นพิเศษมากๆเลยความรู้สึกคือถ้ามันมากขนาดเนี้ยฉันคงรับต่อไปไม่ไหว ฉันเลือกที่จะบอกออกไปดีกว่าว่าฉันรู้สึกยังไง ก็ทำให้ สุดท้ายวินได้พูดความรักออกมานะครับว่าเขารักทีมหลังจากนั้นก็ เซ็กส์ก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับผมจูบก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับผมมีหอมหอมกงหอมแก้มไม่กลัวคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้ จะทำให้พี่รู้ว่าผมก็รักพี่เหมือนกันผมแคร์พี่มากกว่าแคร์ใครๆแคร์สายตาคนอื่นด้วยซ้ำแต่พออยู่ใต้หอเอ้ยทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นนะ เขาเรียกว่ากิมมิคครับลูกเล่นลูกเล่นลูกล่อลูกชนนะฮะให้พี่เขารู้สึกหลงเรามากขึ้น อ่ะก็ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็คลี่คลายด้วยการที่ทุกคนน่ะพูดคำว่ารักออกไปนะฮะเราถึงบอกว่าที่การกระทำอ่ะมันไม่ใช่การกระทำให้มันชัดเจนแค่ไหนเหมือนในเพลงที่เขาร้องอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะได้ชัดเท่ากับคำที่พูดออกมานะฮะ คำว่ารักอ่ะมันจะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อคุณแสดงการกระทำออกไปแล้วว่ารักแล้วคุณพูดคำว่ารักออกไปพร้อมๆกับการกระทำ แต่คำว่ารักมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อคุณแค่พูดคำว่ารักแต่การกระทำของคุณไม่เคยออกมาเลยว่าคุณรัก เพราะฉะนั้นน่ะคนห่วงคำว่ารักมากเพราะกลัวจะเสียเที่ยวเพราะกลัวจะเสียเซลล์เพราะกลัวจะผิดหวัง แต่บางครั้งอ่ะมันจำเป็นนะฮะถ้ามันถูกที่ถูกเวลา แต่ไม่ใช่หมายความว่าวันนี้คุณรู้สึกดีกับใครแล้วคุณเดินไปหาเขาแล้วบอกว่าผมรักคุณนะ มันก็จะเหมือนกับคู่มะนาวกับคู่พฤกษ์เหมือนกันว่าถ้าวันนี้พฤกษ์พูดออกไปเลยว่าพฤกษ์รักมะนาวนะฮะตั้งแต่วันแรกมันก็ไม่ใช่นะฮะเพราะที่คนเรารู้สึกว่าคำพูดเขาเป็นความรักอะแล้วพูดออกมามันจะไปดูไม่น่าเชื่อถือถ้าการกระทำมันไม่มาก่อนมันหมายความว่าไงถ้าคุณไปพูดว่าฉันรักคุณฉันรักคุณฉันรักคุณแต่ฉันไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยฉันไม่เคยดูแลคุณเลยฉันไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเลยแต่คุณพูดว่ารักออกไปอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนที่ฟังอะมันจะเหมือนกับแบบ นี่เธอพูดอยู่เนี่ยเธอโกหกหรือเปล่าแล้วทำให้เธอดูเป็นคนปิ้นป้อนด้วยค่ะเหมือนกับเธอพูดแบบนี้ทุกๆคนแหละที่เธอรู้สึกดีด้วย มันไม่ใช่การกระทำที่มาก่อนแต่ถ้าอย่างการกระทำที่มาก่อนอย่างพฤกษ์อย่างมะนาวอย่างเงี้ยหรือวินอย่างเงี้ยที่เขาก็ทำอยู่แล้วทุกๆวันว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือความรักอะคำว่ารักมันจะมีพลังอย่างมากเช่นกันเราจะเห็นได้พฤกษ์กับมะนาวเห็นไหมว่ามะนาวเนี่ย ก็รอแหละให้พี่พฤกษ์ขอเป็นแฟนเนาะ แต่จุดที่มันแบบสุดๆเลยที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือวันที่ต้องขอเป็นแฟนแล้วคือวันที่พฤกษ์เขารู้ไงเขาจับอารมณ์ได้เราสังเกตคนรักได้เราสังเกตได้ว่าคนรักของเรากำลังเสียใจอยู่ เรารู้สึกว่าเราอยากปลอบเขารู้สึกเราอยากเป็น comfort zone ให้เขาให้เขามาแบบพักพิงในตัวแบบพักพิงกับเรามาร้องไห้กับเราเป็นเราขอเป็นความสุขให้เขาในวันที่เขาเหนื่อยดีกว่าการที่ต้องเขาต้องไปหาความสุขจากคนอื่นแล้วก็ถ้าเขาอยากจะเป็นความสุขให้คนอื่น ก็ให้เขาเป็นไปแต่อย่างน้อยๆให้เขารู้ว่ามีเราเป็นความสุขของเขามันคล้ายๆกับประโยคที่ว่า บางครั้งเวลาคนแบบแฟนเราหรือใครสักคนออกไปทำงานอย่างเงี้ยบางทีเขาต้องเจอกับผู้คนมากมายเจอกับงานที่มันหนักอึ้งเนาะบางทีงานมันไม่มีตรงไหนที่เป็นจุดสบายของเขาเลยบางทีเขาไม่รู้ต้องการกำลังใจจากใครไม่รู้ต้องการพลังงานบวกจากใครอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ากลับมาบ้านกลับมาเจอเราอะแล้วเขายังเจอพลังงานลบจากเราอีกที่เรามาบ่นเขาว่าหุยงานฉันเครียดจังเลยนู่นนี่นั่นน่ะ บางทีมันก็มีแต่พลังงานลบเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราคนใดคนหนึ่งอ่ะสามารถที่จะบอกกลับมาเป็นพลังงานบวกให้กันและกันได้หรือกลับมาแล้วเป็นพื้นที่ของเราสามารถที่จะบอกว่าเธอสามารถที่จะบ่นกับฉันได้นะเธอมาร้องไห้ให้กับฉันได้นะต่างคนต่างพลังงานบวกให้กันอันนี้คือสิ่งที่มันบวกมากกว่าการที่คุณมานั่งแบบ เล่าเรื่องหรือบ่นสิ่งต่างๆในชีวิตให้กับกันและกันอย่างเดียวนะครับผมรู้สึกคืออย่างน้อยมันคือการเป็นพื้นที่ของความสบายใจให้กันและกันพอมาถึงจุดนี้มันเลยเหมือนกับว่าเนี่ยแหละคือคนที่ฉันตามหานี่แหละคือคนที่ฉันจะเป็นแฟนด้วยมันเลยทำให้พี่พลึกกันเหมือนทลายกำแพงทุกอย่างไปแล้วก็ได้โอกาสขอเป็นแฟนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับวินกับทีมเลยนะฮะทีมเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยทำอะไรให้กับวินเลยเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขารับมามันเยอะมากๆเขารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ามากตัวเองด้อยค่าจนรู้สึกเขาไม่ควรที่จะไปรักกับพี่วินด้วยซ้ำเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่กล้าจะไปมโนเองด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เป็นความรัก มันเลยเหมือนกับว่า <coughs> พี่วินน่ะยอมแต่เขาเข้าใจนะดีว่าทีมเนี่ยเข้าใจว่าพี่วินน่ะยอมเสียเวลาส่วนสำคัญของชีวิตของเขาอะแบ่งมาให้กับทีม คนเราอะครับมันจะมีเวลาอยู่สมมติ 100% ถ้าคุณเป็นโสดอะ 30% คุณก็แบ่งให้ครอบครัวอีก 30% คุณแบ่งให้กับตัวเอง อ่ะอีก 40% แบ่งให้ตัวเองอีก 30% แบ่งให้การงานที่เราต้องทำในแต่ละวันนะครับ มันก็จะมีอยู่แค่3ส่วนนี่แหละแต่พอเรามีความรักเข้ามาครับมีคนรักเข้ามาเราต้องเอาเขามาแชร์ใน 100% ของเราอะเราจะให้เขาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดีมันก็จะเริ่มจาก1ก่อนเนาะ2ก่อนเนาะ3 4ไปเรื่อยๆเนาะจนเป็น1ใน4ส่วนสำคัญของชีวิตเนาะหรืออาจจะเป็น1ใน3ส่วนของสำคัญของชีวิตแต่ ก่อนที่จะถึงวันนั้นน่ะ <coughs> คุณเป็นแค่ 1% น่ะแล้วสิ่งที่ทีมเขารู้สึกคือ <coughs> เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ ไม่เป็น 25% ของพี่ทีมเลยพี่วินเลยแต่วินเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอะทำทุกอย่างอะเขาแบ่งเวลาส่วนของเขาสำคัญใน1ใน4ของเขาอะมาให้กับ ตัวของทีมแล้วและทีมรู้สึกว่า เฮ้ยเรากำลังไปเอาเวลาของเขามาเป็นของเราอะเขาเอาเวลาส่วนสำคัญของเขามาให้กับเราทุ่มให้กับเราอะแต่เราไม่เคยอะไรให้กับเขาเลยนอกจากจำแค่ชื่อกาแฟที่เขาชอบกินได้อะความรู้สึกมันเสียเซลล์นะมันรู้สึกว่าเราเป็นคนรักที่ไม่ดีแล้วเราก็คิดไปเองหรือเปล่าว่าเขารักเราและสิ่งที่เขาแบ่ง 25% นั้นมาให้เราคือความรักหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ได้รู้คำตอบนะครับว่าคือความรักก็ถือว่า happy <coughs> ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ถือว่า เราจะเห็นว่าความรักมันเกิดขึ้นนะฮะมันต้องมาสองสิ่งควบคู่กันคือการกระทำกับคำพูดนะฮะ เราไม่สามารถที่จะกระทำอย่างเดียวได้แล้วก็แค่พูดออกไปนะฮะ มันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันมาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องเป็นสองอย่างพร้อมๆกันมันถึงจะเป็นความรักที่สมบูรณ์นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น keyword สำคัญเลยที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือคู่ Prince กับคู่ของ Bubble Bee นะฮะคู่นี้ก็พูดกันธีมนั้นเลยฮะรักกันอยู่แล้วจับมือกันให้แน่น รักกันอยู่แล้วรู้ว่าความรักเป็นดารานะครับผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วใน EP ก่อนๆนะไม่อยากพูดซ้ำแล้วก็อยากจะรู้ว่าจริงๆดาราเป็นอาชีพก็จริงแต่ทุกอย่างมันมีหัวโขนที่ต้องใส่ไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วรู้สึกที่ผู้จัดการพูดก็ถูกนะฮะคุณเป็นดาราฉันบอกคุณตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคุณต้องเจออะไรบ้างในวงการนี้ คุณต้องทำอะไรบ้างในวงการนี้ แล้วถ้ามีความรักคุณต้องเจอกับอะไร ทุกๆอย่างมีหัวโขนของมัน มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นอาชีพนี้แล้วคุณจะทำอะไรไม่ได้ เราเปรียบเทียบกันนะฮะสมมติว่า วันนี้คุณสวมหัวโขนของหัวหน้านะครับผม แล้ววันนี้อีกคนหนึ่งที่คนที่เรารักอะสวมหัวโขนของการเป็นลูกน้อง แล้ววันนี้เราจะเป็นหัวหน้าที่ไปชอบลูกน้องอะทำได้หรือเปล่า เอาถามกลับแค่ง่ายๆเลย หรือวันนี้เราเป็นหัวโขนของคุณครู แล้วคนที่เราชอบเป็นนักเรียน เราชอบได้ไหมความรักครั้งนี้ ทุกๆคนมีหัวโขนในอาชีพของตัวเองนะครับผม เป็นอาชีพก็จริง แต่ทุกอาชีพมีหัวโขน ไม่ใช่ว่าทุกอาชีพจะมีอิสระในการที่จะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ตามใจตัวเองทั้งหมดนะฮะ งั้นเช่นการหัวโขนของการเป็นดารา คุณมีอาชีพ คุณมีคนที่ต้องแคร์ คุณมีสังคมที่ต้อง ยอมรับในตัวคุณ คุณมีงานที่ต้องการชื่อเสียงและหน้าตาและภาพลักษณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นน่ะหัวโขนที่คุณสวมอยู่อ่ะ มันไม่ใช่จะทำได้ทุกอย่างเหมือนที่คุณตั้งใจจะทำนะฮะ เพราะฉะนั้น ความรักมีได้ไหมมีได้ แต่คุณต้องเจอคนรักแบบบับเบิ้ลบีนั่นแหละที่ยอมที่อยู่ในซอกหลืบ ยอมที่อยู่ในมุมตึก ยอมที่อยู่ในมุมของมุมหนึ่งของห้อง และปล่อยให้คุณน่ะเฉิดฉาย แต่ฉันจะเป็นจุดสบายๆที่ให้คุณกลับมาและเจอฉันที่เอาต้นคริสต์มาสมาไว้ในห้องของคุณได้ แล้ว Happy Christmas ด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอก Happy Valentine ด้วยกันเมื่ออยู่ในห้อง คุณต้องเจอคนแบบนั้นน่ะ คุณอยู่ได้ไหม จนกว่าจะถึงเวลาที่คุณสามารถจะเปิดเผยได้ว่าคุณมีแฟนหรือคุณรักใคร เขาคนนั้นต้องยอมอยู่ status แบบนี้ไปเรื่อยๆบางครั้งไม่ต้องใช้พลังงานมหาศาลเหมือนกันนะฮะที่เราจะทนอะไรแบบนี้สักคนหนึ่งถ้าเป็นคนแบบเราหรือคนแบบพี่อย่างที่แบบฉันเป็นคนที่จะโหต้องออกไปนู่นไปนี่ฉันเป็นคนต้องไปเจอคนนู้นคนนี้ แล้วไม่มีคุณไปด้วย หรือฉันเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ในห้องรอใครสักคนหนึ่งได้ฉันทำไม่ได้ฉันก็จะคบกับคนคนนี้ไม่ได้คบกับคนที่เป็นดาราไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นต่างคนต่างสวมหัวโขนไม่พอ ต่างคนต่างต้องยอมรับสถานะของกันและกันได้ และเข้าใจของกันและกันได้ เพราะฉะนั้นถามว่าบับเบิ้ลบีทำไมปรินซ์ถึงเลือก ปรินซ์เลือกเพราะว่าเขาพร้อมที่จะอยู่ในจุดที่เขารู้ว่า ตัวของปรินซ์ต้องการอะไร แล้ว status ของปรินซ์ตอนนี้เป็นอะไร และเขาพร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นข้างๆกัน ความรู้สึกคือคนคนนี้ก็เลยเลือกไม่ผิดนะฮะที่จะเลือก Bubble Bee อยู่ด้วย แต่ถามว่าจะไปไม่ได้นานแค่ไหนเนี่ยไม่รู้หรอกอนาคตเราตอบไม่ได้นะฮะแต่ความสัมพันธ์แบบนี้คืออย่างน้อยคุณเลือกคนที่เขาเข้าใจในตัวคุณแล้วรู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนกับดาราเขาต้องเข้าใจธรรมชาติของการเป็นดารา หากเขาไม่เข้าใจเนี่ยทุกอย่างมันพังหมดแน่นอนนะฮะเห็นหูข่าวเยอะแยะในวงการบันเทิงนะครับผมถ้าแฟนอยากจะเปิดตัวแฟนอยากจะนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็คือพังนะฮะ วงการนี้มันเป็นวงการที่เหมือนที่ผู้จัดการพูดเลยว่าเธอก็เห็นอยู่นี่ว่าความจริงมันคืออะไรนะฮะ มันไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดเพราะสิ่งที่เธอคิดมันคืออุดมคตินะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม EP นี้หวานเวอร์ EP นี้แสดงความรักกันเต็มที่มากนะครับผมก็ถือว่าจัดมาเต็มอิ่มนะฮะกับการบอกรักกันนะฮะของทุกๆคู่นะครับผมเดี๋ยวต้องรอดู EP หน้า EP หน้าน่าจะเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับ EP จบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันกับตอนจบนะครับผมเชือกป่านนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ